สวัสดีค่ะ นางสาวสุพรรษาแสงพระจันทร์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านมะม่วง อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดค่ะ รพสตของเรานั้นตั้งอยู่ที่ตำบลนนทรี อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ซึ่งเป็นรพสตขนาดเล็ก มีพื้นที่ติดต่อกับชายแดนกัมพูชา รับผิดชอบประชากร สอง หมู่บ้านค่ะ จำนวนประชากรจากการสำรวจทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คน จำนวนหลังคาเรือน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด หลังคาเรือน แล้วก็มีผู้มารับบริการประมาณ แปดถึงสิบ คนต่อวัน ไม่มีบริการนอกเวลาราชการค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพัฒน์ ช่วงวิรุวรรณผมเป็นผู้พิการทางด้านการเคลื่อนไหว ผมได้รับการจ้างงานจากบริษัทสยามการแพทย์จำกัด ผมได้ทำงานที่อนามัยบ้านมะม่วง ตำแหน่งหน้าที่ของผมพนักงานทั่วไป หน้าที่คือเช้าเวลาแปดโมงผมก็มาทำความสะอาดโต๊ะและเก้าอี้และดูแลประชาชนที่มาใช้บริการ หลังจากนั้นผมก็มา ทำความสะอาดห้องพยาบาล และดูแลเครื่องมือที่หมดอายุ ไปส่วนหนึ่ง หลังจากช่วง บ่ายก็ผมก็ทำงาน บริเวณรอบนอกอาคาร ทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ รอบๆอาคาร และภายนอกอาคาร และหลังจากนั้นเวลาสี่โมง ผมก็มาจัดเก็บขยะ ทั่วไปและขยะติดเชื้อเพื่อเอาไปกำจัด ที่ ห้อง ขยะติดเชื้อและ ขยะธรรมดาก็เอาไปใส่ในเตาทำการกำจัด
สำหรับเป้าหมายและภารกิจของรพสตบ้านมะม่วง คือเป็นองค์กรที่มี ความมาตรฐาน ทีมงานมีความสามัคคีบริการสุขภาพแบบองค์รวม ผสานการมีส่วนร่วมของชุมชน มุ่งเน้นให้ประชาชนมีสุขภาพดี เรามีการพัฒนาสถานบริการทางด้านบริหารบริการและวิชาการให้มีคุณภาพมาตรฐาน ของกระทรวงสาธารณสุข จัดบริการสุขภาพที่มีคุณภาพทั่วถึงครอบคลุมพื้นที่และกลุ่มเป้าหมายทั้งเชิงรุกและเชิงรับ มีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทั้งสี่มิติทั้งกายจิตสังคมและจิตวิญญาณ ให้บริการด้วยความเสมอภาค และสร้างเสริมศักยภาพภาคีสุขภาพในพื้นที่ให้เข้มแข็ง มีส่วนร่วมในการ พัฒนาสถานบริการและดูแลประชาชนในพื้นที่ ที่มีภาวะสุขภาพที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังเป็นรพสตที่มีพื้นที่ติดชายแดนกัมพูชา เราจะมีการบริการด้านสุขภาพเพิ่มเติมให้กับแรงงานต่างด้าว และชาวกัมพูชาที่เดินทางเข้ามาค้าขายด้วยค่ะ สำหรับประโยชน์และคุณค่าจากการจ้างงานของคนพิการ หน่วยงานของเราได้มีการพัฒนาศักยภาพ ด้านการทำงานของคนพิการในอดีตและปัจจุบัน คือเมื่อก่อนคนพิการรับผิดชอบเรื่องการคัดกรองผู้ป่วย เป็นผู้ช่วยเหลือคนไข้ ต่อมาช่วงหลังเนี่ยพบว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ พบว่าสายตาเริ่มแย่ลง แล้วก็การได้ยินเริ่มแย่ลงค่ะ จึงมีการปรับเปลี่ยนลักษณะงานที่ใช้สายตาลดลง ลดการสื่อสารด้วยการพูด การถามการตอบ ปัจจุบันเนี่ยทำหน้าที่เป็นพนักงานบริการทั่วไปค่ะ ช่วยดูแลปรับภูมิทัศน์รอบนอกอาคาร ซึ่งผู้พิการสามารถทำได้ดี ส่วนเป้าหมายที่อยากจะส่งเสริมศักยภาพคนพิการก็คือเราได้มีการมอบหมายให้ผู้พิการเนี่ยได้คัดแยกขยะของหน่วยงาน และจัดเก็บขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ มาสร้างสรรค์เพื่อทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เช่นมีการเก็บฝาขวดน้ำพลาสติกมาประดิษฐ์กระถางดอกไม้ ซึ่งคนพิการได้ดำเนินการและเริ่มคัดแยก แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มเริ่มการประกอบนะคะ
ส่วน เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ก็ทำให้ผมได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีกว่าก่อน และมีระเบียบวินัยในการกิน และพักผ่อนและการออกกำลังกาย ส่วนอาชีพเสริมกับผมก็ได้ทำการทำงานเกี่ยวกับกู้ชีพกู้ภัยเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย การเก็บออมก็เก็บออมได้บ้างเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้เต็มที่ ส่วนเรื่องทางด้านการสังคมก็มีการช่วยเหลือทางด้านการโครงการอาหารกลางวัน เช่นผมได้เป็นจิตอาสาโครงการอาหารกลางวัน ส่วนทางด้านการสังคมทั่วไปในหมู่บ้านผมก็ไปช่วย อย่างเช่นเขามีการมีงาน ผมก็ไปช่วยเป็นเป็นจราจรเพื่อความปลอดภัยของรถที่ผ่านไปมาเพื่อความสะดวก โครงการเกี่ยวกับโมเดลวันละสิบบาท ก็ผมและจนพมีความเห็นว่าก็ผมจะช่วยสนับสนุนเดือนพฤศจิกายน สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณบริษัทสยามการแพทย์จำกัด ที่ได้ให้การสนับสนุนและดูแลกับผมตลอดมา สวัสดีครับ
สุดท้ายต้องขอขอบคุณไปยังบริษัทที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานคนพิการเชิงสังคม ซึ่งมีประโยชน์ มีคุณค่าต่อหน่วยงาน ช่วยประหยัดงบประมาณในการจ้างงาน สร้างโอกาสให้กับคนพิการ ให้มีงานทำ และคนพิการก็รู้สึกถึงความมีคุณค่าในตนเอง ภูมิใจที่ได้ทำงาน และก็มีเงินสามารถดูแลตนเองได้ขอขอบพระคุณค่ะ